สวัสดีค่ะพี่น้องพวกเขาช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะมื้อนี้ มาในป่าในสวนในดง โอ้ เดี๋ยวสิ ปีนท้องตายลงนี่ มื้อนี้ก็พากันมาหาขุด จิโปมค่ะพี่น้องนะคะ นี่มึง นี่ เดี๋ยวพ่อตัวบ่ละโอ้ยคิวอัน ผักใส่ เดี๋ยวนะโอ้โหเสียแล้วลูก โอ้คือต้องเสีย อุ้ย อุ้ย วันนี้ จุ๊บ นี่ ได้แล้วหนึ่งตัว จุ๊บ แม่นบ่ล่ะ นี่อุ้ยบ้านมีหอดปีก จุ๊บ เอาฝามันถิ่มมันสิหายใจบ่ออก เออเห็นบ่มันก็บ่ได้เลิกเด้ล่ะ ว่ามันก็บ่มีอันละสองตัวพุ่นแน่ฮะ
อืม อืม
ใช่ละบัดนี้
มันเต้นออก
โอ้ย มึงเอ้ย มานี่สมควรอันนี้สันถือไว้ โอ้ ยเลยบ่ได้แฮะโอ้ ตัวตัวหัวคนโอ้ตาย โอ้ยโยกอะไร ตาดมันอีหยังนี่ เฮ้ยคนที่ปมสิ เอ้ามันอีหยังก็มีหูจอนหูอันนี้หลายแท้ อันนี้ห้อยขุดเก่า แม่เป็นมาขุดไปแล้วเออ ห้อยหยัง หัว
นี่ไงนี่ไง
บ่แม่นห้อยเพิ่นขุดแล้ว บ่แม่นหากไม้ติ ห้อยขุดบ่ถึงนี่ แม่นบ่แม่น อุ้ย น่ะ เพิ่นจะได้เรียน อุ้ยห้อยใหม่แต่ว่าขุดหม้องเก่า เพื่อยานางก็หลายหลาย โอ้ย นี่ในเถาะ ตื่นสิขี้เดียน โอ้ย สิทับแก นั่น มีของฝากนำ มันสิไข่เลยนี่ แต่ว่ามันสิมันละ หากอย่านางแล้ว ขี้ดินก็เหนียวเหนียว อึ๊บ นั่น นั่นบ่ล่ะ อึ๊บ นี่ ตัวนี้ก็บ่มี มีปีกคือกัน เอาไหม อุ๊ย อันนี้ก็บ่แม่นตีนั่น เอ้า อุ้ย มันก็กระโดดสูงหาย ยังบ่เอา ไม่ใช่ ตัวนี้ค่ะ นี่ โอ้ย ตัวมันเป็นสีเขียว อันนี้คือเป็นสีเขียวเลย อ๋อ หูอยู่กับกกไม้ อ๋อ นี่หอดใจป่านี่สวย แหม เป็นตาเห็ด มีเห็ดนั่นไง จะมาที่ละ อิสบาน แดงเชียงๆ อยู่แต่เห็ดก็ได้ ป่าไม้ป่าไผ่มัน นาที ยอดไม้ เอาไปเฮ็ด ส้ม เออ มาใหม่เอาไปเฮ็ดส้มเนาะ ยายเรามาขุดแล้วนี่ กกซ้ำสามีบ่นั่น นี่ หน่อไม้กำลังขึ้นเต็มเลยพี่น้อง หน่อไม้เสียงไผ่ งามคัก พี่อันนี้ขึ้น ยาวเป็นว่าแล้ว กอเดียว เอาไปแกง เจ้า อุ้ยสะอ่อนแต่อันเห็ดนี่แหละจังได๋จังบ่เกิด สะอ่อนความเห็ดบ่เกิด <laughs> เนี่ย หน่อไม้งามแฮง <laughs> กกบักทงเท่ง เอาแต่สมัยเป็นเด็กน้อยมึงเนี่ย เล่นถึงเต็มเรียนอยู่ แซ่บได้ล่ะ เรากินหน่วยสุกมันต้นเนาะ หน่วยดีมันฝาด <laughs> มันละโลนเต็มต้นอยู่เว้ย บักมะลาขี้นก หลายๆ เก็บยอดมันไปกินกับอันนั้น ไปกินกับอันซุปหน่อไม้ส้มแหมเพี้ย ยะ หน่วยสุกก็มีพี่มีหอดใน เอาไปกานเนี่ยนะ เนี่ย อุ้ยแหม่ เอาไปกาเฮ็ดอันให้โอ้เฮ็ดข้างขึ้น อู้หลายๆ อันนี้ปลาผักหวาน แต่ว่าบ่มียอด แมงกินเบิดแล้ว ปีนี้เห็ดปวกบ่เกิดด้วย แต่ว่าต้องมายามอัน บุญข้าวประดับดิน เดือนหน้า ปีที่แล้ว เก็บเห็ดปวกนำป่า ผักหวานนี่ล่ะค่ะ ได้เป็นกระตาพุ่นน่ะ ปีนี้ เบิ่งแหน่ผักไส้ขึ้นเต็ม มะระขี้นกเนาะ เป็นยาเด้พี่น้อง อุ้ยนี่เด้ กำลังปงยอด กำลังปงยอดผักหวาน กำลังปงงามๆ นี่ นี่ อุ้ยอ้วน นี่แหมมันกำลังปงแหม เยะ เนี่ยอุ้ยอันนี้ขึ้นมาอันนั้น หนอนมันกิน เนี่ย วีนี่นี่นี่ผักหวานงามอยู่นี่ ก้อนนี้งามอยู่ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะโอ้ยฟ้าฮ้องมึมอยู่ ฝนก็ตกนะคะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไป พาไปเบิ่ง บ่อปลานะคะ เศรษฐกิจพอเพียงสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ